สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง YouTube นะคะ อู่ ก.เกรียงไกรค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแน่นอนค่ะ รถเสร็จพร้อมใช้งานนะคะ จอดรอแบบนี้ลูกค้ามารอรับ เอ้ยลูกค้า จะมารับนะคะ ยังไม่มาเนาะนะคะ แต่เช้าเลย เป็นฤกษ์งามยามดีค่ะ ฤกษ์ดีของลูกค้านะคะ เป็นวันนี้ค่ะ วันที่ 6 พฤศจิกายนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้มาสั่งจองไว้ตั้งแต่ รถเสร็จนะคะ รถเสร็จเลยลูกค้าเห็นถูกใจนะคะ ได้สั่งจองไว้ลูกค้าออกผ่านไฟแนนซ์ค่ะ ไฟแนนซ์อนุมัตินะคะ ลูกค้าก็ มารับรถนะคะในวันนี้เนาะนะคะ ก็ เป็นรุ่นที่ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นรุ่นยอดฮิตติดตลาดรุ่นที่ ลูกค้าได้ไปไว้ใช้งานกันเยอะมากๆค่ะ แน่นอนค่ะ เป็นเมก้า Jo7E 210 แรง เทอร์โบ common rail นะคะ 5 สูบ ทาสีนอก เป็นหัวตอนเดียว ราคาย่อมเยามากๆค่ะ สอบถามราคาเพิ่มเติมได้ที่ 0615928924 ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตติดตลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นรุ่นที่ลูกค้าไปใช้งานแล้วปัญหาน้อยสุดๆค่ะ ชุดแต่งนะคะไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะ แบบ เดิมๆนะคะ เดิมๆเลย เพราะว่าลูกค้าเน้นประหยัดนะคะ ถ้าเน้นประหยัดชุดแต่งน้อยนะคะ ราคาก็จะลดลงเนาะนะคะ ตามชุดแต่งเลย ราวไฟนะคะ เป็นราวไฟชั้นเดียว บัตเตเน่10 ดวง ขากระจกเป็นขากระจกจอจานนะคะ ไม่มีกระจกนาซาเลย ใช้กระจกจริงนะคะ แปลงหน้าเป็นแปลงหน้าเป็นวิกเตอร์นะคะ พร้อมกันชนย้ำหมุดนะคะ ตัวกันชนเป็นตัวกันชนเดิมนะคะ ที่ติดมากับตัวรถ แต่ทางอู่ได้ไปย้ำหมุดนะคะ เพื่อตกแต่งให้สวยงามนั่นเองค่ะ สีนะคะของคันนี้เป็นสีพิเศษมากๆค่ะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ ประกายมุกนะคะ เป็นมุกใหญ่เลยนะคะ เป็นมุกกากเพชรนะคะ เขาจะเรียกมุกกากเพชร นี่เลย สวยงามจัดเต็มค่ะ เรื่องสีนะคะ เราดูแลให้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนชุดแต่งด้านข้างนะคะ ก็จะมีกันสาดค่ะ แล้วก็คิ้วกระจกเนาะ ขาอ่อนเบ้ามือเปิดนะคะ บังตอแล้วก็ขาเหยียบนั่นเองค่ะ ผ้าใบใส่ทั้งหมด 3 ผืน 3 ผืนก็จะเป็นกลางหน้าหลังนะคะ ถ้าลูกค้า ไม่อยากได้ตัวข้างหน้านะคะ อยากได้แบบไหนสไตล์ไหนทางอู่จัดให้นะคะ แล้วแต่ความชื่นชอบนั่นเองค่ะ ต้องแจ้งอย่างนี้ นะ ชุดแปลงหน้านะคะ เป็นชุดใหม่หมดเลยนะคะ เป็นวิกเตอร์นั่นเอง ปัดน้ำฝนนะคะ เราใส่เป็นปัดน้ำฝนเลสให้เพิ่มเติมนะคะขาปัดน้ำฝนเนาะ มาดูฝั่งด้านนี้กันค่ะ ก็จะมีชุดแต่งนะคะ ด้านข้างก็จะมีกันศาสตร์นะคะ คิ้วเบ้ามือเปิดนะคะ บางตอนแล้วก็ชุดขาเหยียบนั่นเองค่ะ ครอบน็อตนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามจัดเต็มนะคะ ชุดแต่งให้เรียบร้อย ส่วนยางนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้ง 6 เส้นค่ะ เป็นยางใหม่เลยนะคะ เป็นกระทะใหม่นะคะ เป็นกระทะขอบ 16 นั่นเองค่ะ มาดูภายในของคันนี้กันค่ะ ภายในโอ้โห ภายในสีน้ำตาลนะคะ VP มากๆค่ะ ชุดภายในนะคะ เราทำใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นพื้นนะคะ VP แบบเต็มยาวแบบนี้ไปเลย แล้วก็ชุดเบาะนะคะ เป็นสีน้ำตาล ได้ออกครีมๆนะคะ แล้วก็ชุดพวงมาลัยนะคะ ฝาครอบ เกียร์ ไอ้ฝาหัวครอบเกียร์ แล้วก็จะเป็นหัวเกียร์ แล้วก็จะเป็นหน้าจอนะคะ LED นะคะ Android สามารถเสียบ โทรศัพท์เข้าได้นะคะ ตัวนี้ เป็นชุดแถมเพิ่มเติมให้สวยงามจัดเต็มมากๆค่ะ ชุดภายในทำความสะอาดนะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ ชุดบันไดขาเหยียบนะคะ เราก็จัดให้สวยๆเลย มาดูช่วงกระบะนะคะของคันนี้กัน สเปคกระบะนะคะ ความยาวอยู่ที่3เมตร5 3เมตร80ค่ะ ขออภัย ฝาข้าง 50 นะคะ เป็นลอนคู่นะคะ ส่วนกระดูกเสริมกระดูกข้างเสริมความมั่นคงนะคะ สวยงามจัดเต็มระแนง3ไม้นะคะ แล้วก็จะมีชุดขาเหยียบนะคะ ก็จะเป็นเลสให้ กันหมาของเรานะคะ เป็นกันหมา แบบเลสนะคะ ท่อนะคะ เป็นท่อแฝด3ส่วนนะคะ เป็น แหนบนะคะ เราเสริมให้ทุกคันนะคะ ก่อนออกไปใช้งานจะเป็นการเสริมแหนบให้ทุกคันเลย การเชื่อมนะคะของเราเป็นการเชื่อม CO2 ให้ทั้งคันนะคะ การเชื่อม CO2 ข้อดีก็คือแข็งแรงมั่นคงนะคะ เชื่อมแบบ CO2 แบบเกรดนั่นเอง ผ้าใบนะคะ เป็นผ้าใบเต็มผืนเลยด้านหลังนะคะ ฝาท้ายก็จะมีดันท้ายให้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ไฟ LED นะคะ รุ่นใหม่ แล้วก็จะเป็น ฝาท้ายทรงนะคะ ปากนกแก้วนะคะ หูช้างคู่นะคะ ปากนกแก้วมันเอาปากนกแก้วงับเนาะ ปากนกแก้วงับหูช้างคู่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวด้านนี้กันนะคะ ก็จะเป็นถังน้ำมันประมาณ200 ลิตรได้ค่ะคันนี้น้ำมันเครื่องของเหลวทางอู่ไทยให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ กรองโซล่ากรองดักน้ำนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยค่ะ แล้วก็อุด EGR ล้าง ID ให้ทุกอย่างนะคะทำพร้อมใช้งานเลยลูกค้ารับประกันได้ไปไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอน นะคะ อันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์มุกกากเพชรนั่นเองค่ะ คาซีส่วนตัวรถส่วนตัวคาซีอันนี้เราคัดมาให้เป็นอย่างดีนะคะ บอกเลยว่ารับประกันได้ไปนะคะ ถูกใจกันทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ คุณภาพจัดให้เต็มลำออกไปสามารถใช้งานได้เลย พิเศษสุดๆค่ะ ทางอู่แถมกรองนอกกรองในเพิ่มให้อีก1ชุดค่ะ สามารถเปลี่ยนกรองการใช้งานนะคะ ได้ตลอดเวลานะคะ เพื่อให้รถนะคะของเรา มีความคงทนนะคะ แล้วก็ทนทานมากขึ้นเนาะ ตัวนี้ถ้าเราใส่ใจดูแลนะคะ ไม่ว่าจะอะไรนะคะ ก็สามารถ ก็จะแบบว่าคงทนแล้วก็ ทนทานได้มากขึ้น อันนี้เป็นสเปคดั้มดินทั่วไปนะคะ เป็นสเปคดั้มดินเนาะก็จะเป็นกระบะยาว3.80 เมตรระแนง3ไม้นะคะ ฝาข้าง50นะคะ เป็นทรงลอนคู่กระดูกข้าง แล้วก็เป็นบานพับสามารถเปิดได้ ถ้าเป็นสเปคอื่นๆ ไม่ว่าลูกค้าจะทำเป็นดั้มเกษตร ดั้มดินนะคะ ข้อเกษตร รถล่อง 8 ล้อนะคะ ทางอู่จะทำให้หมดเลย ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ ที่เบอร์ 0615928924 อยากได้เครื่องตัวไหน รุ่นไหน สไตล์ไหน สเปคไหน คุยกันก่อนได้เลยค่ะ สอบถามราคากันก่อนได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน มาชมตัวจริงกันได้ค่ะ ที่อู่กอเกรียงไกรค่ะ อยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันเป็นคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามผลงานอู่กอเกรียงไกรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณลูกค้าจังหวัดขอนแก่นมากๆค่ะ ที่ชื่นชอบผลงานอู่กอเกรียงไกรค่ะ ได้รถไปใช้งานสวยๆหล่อๆแบบนี้เลย ขอให้ท่านกิจการรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆนะคะ ไม่ว่าท่านทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ลูกค้าสามารถปรึกษาสอบถามได้นะคะ ออกได้ 3 แบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินสดนะคะ หรือจะผ่านไฟแนนซ์และก็เป็น ผ่านธนาคารธกสนั่นเองค่ะ ปรึกษาสอบถามกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องแชทนะคะ หรือว่าเบอร์โทรนะคะ สามารถโทรมาได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษายินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ